สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะขึ้นบ้านสวนเด้จ้า เพราะว่าจะขึ้นไปหาเลือกไม้ไว้ ไม้ตัวที่เขาเจ้าไปขนมาจากอันบ้านตัวที่เฮาซื้อหั่นล่ะจ้า เพิ่นมาส่งมื้อคืนวานนี่ก็เจนดึกดื่นเที่ยงคืนจังแล้ว เพราะว่าบ่แม่นของง่ายเด้ บ้านหลังบักใหญ่พอแต่เฮาม้างเฮารื้ออิหยังออกเบิดแล้วก็ได้ทุกชิ้นส่วนเลย แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าตัวใดเสียแน่ตัวใดได้แน่ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะจะพากันขึ้นไปเลือกไม้จ้า สายแล้วเด้อตอนนี้นะ แดดออกแจ้งจางปางคักปานหยัง พากันขึ้นบ้านสวนสิเฮ็ดเวียกได้อยู่บ่ล่ะบัดทีนี้ มื้อนี้ฮ้อนอ้าวคัก ปกติตื่นนอนมาบ่ได้อ้าวขนาดนี้ แต่ว่ามื้อนี้อ้าวอ้าวอ้าวแบบนี้จักว่าเห็ดบดสิออกเนาะ คันบ้านสาวตาดำนี่ฝนตกปึ๊บ คันฮ้อนอ้าวแบบสิเทิงผ้าลายนี่เตรียมไปหาเห็ดปวกเห็ดเผิ่งโลดล่ะ แต่ว่าอยู่นี่เห็ดเผิ่งก็หายากอยู่จ้ะ สงสัยเฮาบ่ฮู้จักบ่อนมันหั้นล่ะ แต่สาวตาดำไปตลาดก็ได้ยินอันเขาเจ้าเว้าแว่วๆอยู่เด้ว่า เห็ดเพาะเริ่มออกแล้วเด้อว่าซั่น สาวตาดำสิมีเวลาว่างไปหาเห็ดเพาะอยู่บ่น้อบัดทีนี้ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็ฝนตกแฮงเติบอยู่เด้ สาวตาดำไปก้านอึ่งก็เจนว่าได้เป็นสิบกว่ากิโลพุ่นล่ะ อึ่งสาวตาดำก็ยังบ่ทันอันลวกแล้วลวกแล้วก็เอาเข้าอันซ่องฟรีซไว้อยู่ เพราะว่าสาวตาดำจะ เอาเมื่อฝากแม่ยังขังไว้อันกับขี้ดินทรายอยู่ในกระซามอยู่ล่ะจ้ะ เห็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บอกว่าให้ขังใส่อันดินทรายไว้ก็ได้ มันบ่เป็นหยังง่ายดอกว่าซั่น เพราะว่าสิ้นเดือนสาวตาดำจะกลับบ้านจ้ะ แม่สาวตาดำมักคือหยังนี่อึ่งน่ะ แล้วก็มีอันคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี บอกว่าให้นอกน้ำร้อนแล้วก็เอาใส่ซ่องฟิตไว้ก็กินได้ดน เดี๋ยวสาวตาดำจะทดลองจ้ะ บัดมาจากบ้านสวนพุ่นล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วล่ะจ้า เบิ่งพูเพราะว่าเพื่อเพิ่นไปหาท่อเพราะว่าเพิ่นจะเอาขึ้นไปใส่วางอันน้ำสุอันขี้ดินไปหั่นล่ะจ้าขึ้นไปมื้อวานกะไปพ้อวางน้ำสุกะ บ้านสวนสาวตาดำเจนอยากยกล้ออู้หูยเดี๋ยวจะพากันเอาทอนสีฟ้าๆอันน่ะไปใส่มื้อนี้นะ
สบายดีตอนสายๆครับผม วันนี้ลุยงานกันต่อครับ หลังจาก อี พี ก่อนหน้านี้เนาะเราไปรื้อบ้านนะครับ วันนี้บรินี้ก็จะขึ้นไปอ่า ขึ้นไปคิดก่อน <laughs> ว่าจะทำอะไรต่อดีนะครับ ที่แน่ก็คืออ่าจะไปถมดินทำร่องน้ำก่อน
จ้า
เพราะว่ากระท่อมน้อยที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะจะถล่มแล้ว ถ้าฝนตกลงมาถ้าเรายังทำทิศทางน้ำไม่เสร็จนะเรียบร้อยแน่นอนนะครับ ไปขึ้นบ้านสวนพุละนะครับ วันนี้ก็ตื่นสายนิดนึงเพลียมาก รื้อบ้านเสร็จทุ่มกว่าเมื่อวานโอ้ตื่นมาเพลียมาก <laughs> เอ็ดงานสายก็บ่เป็นอย่างนะครับเป็นงานของตัวเอง
มาฮอดบ้านสวนแล้วจ้า ป๊าดขึ้นมาบ้านสวนลมคือผัดดีแท้ล่ะบัดที่นี่ตอนอยู่นอนนาลมก็บ่ได้ดีปานนี้เด้พอแต่ขึ้นมาบ้านสวนเท่านั้นล่ะ ลมพัดเย็นวอยวอยโอ้ยเป็นตามหานอนเว้นแท้ล่ะบัดที่นี่ เอาท่ออันนี้มาใส่เป็นตาสิอยู่อยู่บ่
ต้องลองดูครับผม
โอ้
ลองดูก่อน
<laughs> แก้ปัญหาน้ำทะลุ ล้นเถียงนาป้าโตคือมาถือถังน้ำแข็งใหญ่แท้น้อ
เหลือเมื่อวาน ยังเต็มถังอยู่
เดี๋ยวเอากระซ่ากับข้าวก่อนจ้า เพราะว่าสาวตาดำเฮ็ดกับข้าวขึ้นมากินอยู่พี่เด้ กินข้าวก่อนจังเฮ็ดเวียกเนาะเบาละนี่ เดี๋ยวไป
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม
<laughs> เฮ็ดเวียกก่อนจังมากินข้าวบัดสิบ่ไหวเด้
บรินี้เติมกาแฟแล้วล่ะ เมื่อเช้าอาจารย์เติงมาเล่นด้วยนะครับ อาจารย์เติงบอกว่าจะไปออกงานที่ ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้
โอ้โหอาจารย์เติงไปไกลมากนะครับ ออกงานอีเวนต์ช่วงนี้ ออกมากินกาแฟกับบรินี้ตั้งแต่เช้านะครับ เพิ่นบอกว่าช่วงนี้บ่ค่อยเห็นหน้าเด้อ วันนี้เนี่ยจะเดินทางลงกรุงเทพจานเติงนะ สงสัยมีงานอยู่กรุงเทพแล้วกัน อ่าจะนั่งรถไฟไปที่นครศรีธรรมราช มาชวนบรณีอยู่ ผมไปเที่ยวนำกันบ่เพิ่นว่าโอ้ บรณียังไปบ่ได้ครับมา เพราะว่าบ้านก็มาเมื่อวาน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอ่อหลบแดดหลบฝนยังไงนะครับ หลายท่านก็เป็นห่วงว่ากลัวบรณีนะสร้างบ้านแล้วมันจะถล่ม บรณีจะเอ่อกำลังคิดอยู่ว่าจะเอ่อเก็บไม้ไว้ยังไงตัวนี้นะ เราก็ยังไม่ได้รีบสร้างนะครับผมแล้วก็เอ่อ ต้องหาโอกาสที่มันดีนะต้องมั่นใจว่า ดินมันแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
เนาะถึงจะสามารถสร้างได้ตอนนี้เราก็เอ่อต้องทำที่เก็บไม้ ทีแรกก็ว่าจะยังไม่ซื้อคิดไปคิดมาผัด พอเราอยากได้แล้วมันจะไม่มีก็เลยซื้อมาเก็บไว้ก่อนแต่ตอนสร้างเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะสร้างตอนไหนนะครับต้องรอดินให้มันแน่นพุละ
จ้ะ
ต้องทำที่เก็บให้มันดีๆตอนนี้นะ เนาะ ไปทานข้าวก่อน มีอะไรกินบ้างเช้านี้นะ
มาเบิ่งเมนูจ้า
โอ้โห อันนี้อึ่งอ่างตากแห้งได้กินแล้วเด้อนะครับ
แม่นจ้านี่
โอ้ย
สีสันก็จะประมาณนี้
อันนี้ต้มซั่ว
อันนี้ต้มหมูเจ้านี่ก็เลยอยากกินซั่วก็เลยซั่วอีก
อ่า อันนี้ได้เอ่ย
อันนี้ห่อส้มหม
โอู
แม่เป็นคนทำ
้ มาหิวข้าวแล้วครับ
มาเลย
ตอนนี้โมเมนต์เก้าโมงแล้วบ่
เก้าโมงสิเข้าสิบโมงแล้วล่ะ
<laughs> วันนี้ตื่นสวยจักหน่อยเด้อนะครับผม
มาเลยมาเลย
เฮ็ดเวียกหนักเมื่อวานนะครับ มากินข้าวที่บ้านสวนเช้านี้
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวด้วยกันครับผม เอาอะไรก่อนดี
เอาโลด <laughs>
ขออึ่งอ่างตากแห้งเลยครับผม
อืม
ตอนตากมีแมงวันอยู่บ่
บ่มีเลยจ้า
บ่มีเนาะ
แม่น
อืม อืม
เป็นจั่งใด
แห้งๆกรอบๆอืม
แซ่บเด้อ
อันนี้ก่อนตากแห้งก็เอาไปต้มสุกเรียบร้อย โอ้คักปันอย่าง
ไข่เต็มท้องอึกลืงเบิ่งพู มีแต่ไข่
อืม ขอซดน้ำหน่อย อันนี้ซั่วรอบสอง
แม่นจ้ะ
ฝนตกรอบหน้าจะออกอีกบ่
ยังสิมีรอบสามรอบสี่อยู่เพราะว่าอึ่งสาวตาดำยังหลายอยู่
บอกกลับบ้านแล้วบ่
เอากลับคือเก่าแต่ว่าสาวตาดำจะนอกเอาบัดนี้นี่ค่ะ
เออ อืม แซ่บ หนังกรอบมาก เหมือนหนังไก่นะ อืม กรอบกรอบ อืม
อืม
ผักแห้งกับแซ่บอีกแบบหนึ่ง อันนี้ส้มหมู อันนี้แม่ทำเองเหรอ
แม่นจ้ะ
ไม่รู้
เป็นได
อืม
แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนจ้า เดี๋ยวสาวตาดำย่างไปเบิ่งไม้แป้นก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี่นั่งคุยกันกับบอลนี่ว่า สิพากันเลือกออกแบบใดแล้วก็จะพากันเลือกแล้วเอาไปปะไว้อยู่ไส เพราะว่าเอามาแล้วก็เฮายังบ่ทันอัน ปลูกเฮ็ดบ้านก็ต้องหาบ่อนเมี้ยนยากอีกจ้ะ คันสิปะละเสอะละสายก็บ่ได้ย้านปลวกขึ้น อีกอย่างสังกะสอกสังกะสีก็ปะอยู่นี่บ่ได้ย้านฝนตก ฝนตกห้ามแล้วมันจะเป็นข้าวขี้เมี่ยงเด้บัดทีนี้นะ ได้หลายอยู่เด้อไม้ก็ได้เบิ่งพูอันนี้เฉพาะเสา เฉพาะเสาบ้านป๊อด รวมทั้งหมดทั้งพวงประมาณ กว่าละซาวต้นเสาตะดำว่าเบิ่งพู เทิงเสาน้อยเสาใหญ่เด้นี่นะเทิงเสาสันแน่เพราะว่าเป็นบ้านที่เพิ่นต่อไปต่อหน้าต่อหลังต่อเกยซ้ายต่อเกยขวาจ้ะนี่อันนี้คือเสาบ้านอยากบอกว่าเสากลมอูดหลูดงามคักปานหยัง เหมาะอีหลีเหมาะกับการเอามาเฮ็ดบ้านสวนสุดยอดโลดละจ้ะเบิ่งพู แน่นหนาตันคักเป็นตาออนซอนแต่สาวตาดำก็บ่ฮู้ว่าเป็นไม้อีหยังแข็งแข็งมีเสาหนึ่งที่ก้นเอามานำบ่ได้บ่ยอมขึ้นมาจากขี้ดินเลย ก็เลยให้อันสร้างนะเอาเลื่อย เลื่อยหรือว่าเอาเครื่องตัดเลยจ้ะตัดครึ่งเลยบ่ได้ถอนขึ้นมาเลยเสานั้นแน่นอีหลี เขาเจ้าพังลงไปในขี้ดินนะประมาณเมตรห้าสิบ ที่ความยาวลึกลงไปในขี้ดินนะป๊าดโธ่สมซื่อกับคำว่าบ้านแต่กี้แต่ก่อน อันสาวตาดำนั่งคุยกับคุณยายอันข้างเฮือนหั่นล่ะเพิ่นว่าว่าบ้านหลังนี้บ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบปีป๊าดโธ่ก็อยู่ดนปานนี้บ่สาวตาดำว่าอีกอย่างแปลกบ้านเก่าอีหลีอีหลอแต่ปลวกบ่ขึ้นเลยแต่ก็มีไม้ดอกแน่แบบว่าไม้ดนถูกน้ำถูกหยังแล้วมันดอกไปสิหั้นนะอันนี้คือเสาเด้อเดี๋ยวสาวตาดำพามาเบิ่งอันฝั่งเบื้องนี้ ส่วนฝั่งเบื้องนี้ก็คือไม้แป้นไม้เส้นไม้คือไม้คาง รวมกันหมดเลยทั้งไม้เศษแน่ คนที่ม้างบ้านเพิ่นก็เก็บขึ้นรถให้หมดคักอีหลีมาเพิ่นก็เอามาลงให้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย จ้างเพิ่นคนละหัน ห้าร้อยก็เลยเพิ่มมันให้เพิ่นอีกคนละร้อยกลายเป็นคนละหกร้อยคนที่มาเฮ็ดอันม้างบ้านแล้วก็มาส่งไม้ให้นี่นะ แล้วก็จ้างคนที่มาดึงเสาให้อีกอ่ะ พันสองจ้างรถขนมากะสองพันห้าโอ้ยกว่าจะมาเป็นบ้านกันกว่าจะได้มาไม่หลายปานนี่ก็บ่แม่นของง่ายเด้ ปู บ่แล้วนี่เพิ่นก็มาหาเลาะเลยเป็นได้พร้อมลุยอยู่บ่ หึ
<laughs> หาที่เก็บไม้ก่อนครับบัดนี้ <laughs> ไม่รู้จะเก็บยังไงนะครับ แผ่นไม้ก็ยาวๆมาดูแล้วล่ะ
แม่นจ้ะ
ทีแรกว่าจะเอาไปเก็บที่กระท่อมหลังนู้นน่าจะบ่สุด สิบ่ได้ทำโรงเรือนเก็บไม้บ่
<laughs>
เนาะ สิบ่ได้ตั้งหลังคาขึ้นเอาหลังคาอันนี้บ่ตั้งนะ
ได้หมด
ตั้งขึ้นแล้วก็ทำที่เก็บไม้บ่
จ้ะ
หรือยังไง จะไหวอยู่บ่นี่
บ่ไหวก็ต้องไหวเอามาแล้วก็ต้องเมียนเบิ่งผู้
<laughs> เพราะว่าเราต้องเก็บให้ดีนะครับกลัวปลวกกลัวอ่ามันโดนฝน
จ้ะ
แล้วก็ สร้างยังบ่ได้ดินยังบ่แน่น ตอนนี้ก็คือต้องหาที่เก็บให้มิดชิด ไม้มันยาวไม่รู้จะเก็บที่ไหนนี่
ยาวอีหลี
ไม้ใหญ่นะครับ
เบิ่งผู้ไม้แป้นก็มีแต่แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ผมเป็นหน้าห้าสิบคุณบอนี่นะ โอ้
สงสัยเบิ่งผู้
บักใหญ่นะครับ
ใหญ่คัก อ้าโธ่
ถ้ามีที่เก็บก็ต้องยาวๆ
แม่น
เหมือนเก็บเรือหางยาวคุณละ
แม่นจ้ะ
<laughs> เอาไงดี
บ่ได้เสียเลยเด้อบ้านหลังนี้เบิ่งอันนี้คือแป้นปูเลยจ้ะมีแต่แผ่นสวยๆทั้งนั้นเลยแป้นปูนะ
เป็นพื้น
ส่วนอันแป้นผานะบ่อยากเป็นปานใดเนาะเบาละนี่เพราะว่า
ฝา ฝาก็เอ่อได้แค่บางส่วนนะครับ
จ้าผาเป็นแป้นที่บางที่สุด เวลาเพิ่นมากแล้วก็เวลาเพิ่นงัดแล้วมันอยากแตกนี่
อันนี้ก็ต้องตัดออกนี่
จ้า
นี่มันนี่มันดอกแล้วนี่นะดอกแล้วนี่
บัดเฮาเฮ็ดบ้านผู้เราเฮาจังให้เพิ่นน่ะนั่นเอา
อืมได้ประมาณนี้
เอาเลื่อยเจียออก โอ้คักอยู่คักอยู่ไม้นี่งามคัก
ไม้ทุกหลังนะได้ประมาณครึ่งหลัง
จ้า
เราอย่าไปอ่านว่าจะได้อ่าทั้งหลังนะครับผม เผื่อหรือเผื่อมันแตกเผื่ออะไรเนี่ย ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
จ้า
เพอๆได้อยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แมนนี่ รื้อมาส่วนมากมันก็เอ่อ มันอาจจะเกิดในการเคลื่อนย้ายมันแตกนะครับ
แมน
เวลาเขางัดมันก็ ไม่ได้ทุกท่อนนะครับ
จ้า
ก็น่าจะได้อยู่ประมาณเอ่อ สี่สิบห้าสิบอ่ะ ประมาณนี้แหละแต่ว่าเสาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบักใหญ่
<laughs> โอเคเลยซื้อบ้านสามหมื่นพออยู่บ่บ่ละนี่โอเคอยู่บ่
นี่มาดูอะไรดิ กะโอเคอยู่นะครับผมนี่
โอ้โห
ปลาปวกกิน
ปวกขึ้นมาเห็ดรังใส่แต่กะบ่แพ้เสาเสาแข็งกว่า
มันเป็นบางเสา
แม่น
แต่เสาเนี่ยใหญ่จริงๆไม่คิดว่าเสาจะใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่
โอเคก็คุ้มราคาอยู่นะครับผมถ้าเสาปูนปัจจุบันก็ ต้นละพันแล้ว
จ้ะ
แมนประมาณสามเมตรกับต้นละพันล่ะ อันนี้ถ้าเป็นไม้อนุรักษ์จริงๆนะ บ่แม่นต้นละสามพันสี่พันดูบอกนี่นะ
จ้ะ
จริงๆนะครับนี่นะ เป็นไม้เป็นอของหายากแล้วล่ะ
แม่น
ต้นละสามสี่พันนู่นแหละถ้าขายนะ
เบิ่งผู้มีแต่เสาเบิดเลยกองนี่นะ นี่ ตีงอยู่บ่ <laughs> อย่าทำท่ายกอันนี้แปดคนยังบ่อยากขึ้น
งามหลายงามหลาย
คำบ่ได้ใส่อันคนมาเอาลอกดึงขึ้นนี่ก็บ่ได้แน่นอนเสาเมื่อวานนี่นะ
ครับแต่เสานี่ล่ะ
จ้ะ
เสางามมาก
ออนซ้อนอยู่ ส่วนฝั่งเบื้องนี่สังกะสีสังกะสีนี่ล่ะเมียนยากนี่ เฮ็ดจังได
สังกะสีบอลนี่ว่าจะ ไปเก็บไว้อยู่กระท่อมหลังพุ้น
จ้ะ
ว่าถ้าฝนตกปุ๊บ สังกะสีเนาะมันวางทับกันมันโดนฝนมันจะ อ่ามันจะดอก
จ้ะ
มันจะขึ้นสนิม แล้วมันก็จะเสียหาย มันจะไม่เหมือนที่เรา อ่าทำด้านบนเนี่ย เพราะน้ำมันไหลผ่านอันนี้ถ้าฝนตกปุ๊บ น้ำมันจะขัง แล้วมันก็เกิดสนิมนะครับ ต้องรีบเก็บให้ไว เอาตอนแรงพุ่นละ ตอนนี้บริษัททำงานบ่ไหววันนี้นะอากาศร้อนมากน่าจะสามสิบหกองศาพุ่นละนะครับ น่าจะเอาไว้ทำงานตอนช่วงเย็น เนาะเพราะว่าต้องรื้อ ตัวนี้ออกก่อนนี่ จะยกไหวยี่บ่ สิบ่ได้เอ่อไปหาลุงหนุ่มมาช่วยบ่ เออหนักเด้อนี่นะ
<laughs> ไปเอิ้นลุงหนุ่มมาช่วยเลย
บ่ได้ง่ายเด้อ หนักมาก
จุดนี่ล่ะจ้าสิได้แก้มื้อนี้นะเอาเลยลุยลุย เฮ้อ
<laughs> กำลังคิดอยู่จะแก้ยังไงนี่
ลุยเลย
สิบรถเข็นบ่พอเด้อดิ สิบรถเข็นน่าจะไม่พอนะครับ
ป้า บ่แม่นของตื้นๆเด้ล่ะ
หัวเข่าโห มันกระถล่มปานนี้เนาะ
โอ้ยกะน้ำเซาะน้ำนี่แก้จังใดก็บ่หายดอกน้ำเซาะนี่คันเฮาตันมองนี่มันก็สิมาเซาะมาฝั่งนี้อีกนี่
ต้องเอาผ้ายางมาปู เออ ผ้ายางมาปูจบเลยนี่ ให้มันซอไปเลย เอาผ้ายางมาใส่ อืม
เกลือปลาหนองก่อนเด้อจ้า ส่วนห้องน้ำบารนี่เพิ่นยังขอคิดเบิ่งก่อนว่าซั่นสาวตาดำว่าอย่าคิดโดนหลายเด้อตอนนี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าดังแล้วเด้อ <laughs> มื้อวานกับฟ้าดังคือฝนสิมาอยู่ตอนแลงนะเอาไปเอามาก็บ่ตกซ้ำมื้อนี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าดังอืม ฮึมๆอยู่แต่บ่ฮู้ว่าจะตกอยู่บ่ เฮ็ดอัน ห้องน้ำก็คันบ่เฮ็ดตอนนี้ก็บ่ได้อีกเด้คันฝนตกมื้อแลงเพิ่นแฮ่งสิเจือนไปหลายกว่านี้สาวตาดำว่า เบิ่งเทิงฟ้าแจ้งจางปางผัดได้ยินแต่เสียงอันฟ้าดังเทิมเทิม ฟ้าวเด้ออย่าคิดโดนหลายเด้อฝนมาอีกแล้วเด้อ
ฟ้าร้องแล้ว
<laughs> ฟ้าฮ้องอยู่กะเลิ่งกะเลิ่ง กินอยู่บ่หึ คือพากันเงียบแท้ล่ะ แหนแดงสาวตาดำก็คือสิตุยเบิดแล้วล่ะเบิ่งผู้ พากันเหี่ยวกะจ้องกะจ้อยเบิดแล้ว แปลกน้ำอันนี้เอาแหนมาใส่กะบ่คอยอยู่ จักว่าเป็นพี่สัง สงสัยแหนบ่คอยมักขี้ต้มแท้ๆโลด แนมมาแจเบื้องนี่ก็ครึ้มฝนมาแล้วจ้า เบิ่งผู้ สิได้เฮ็ดอิหยังทันอยู่บ่น้อมื้อนี้ สิบ่ได้ท่ามื้อหน้าพุ่นบ่ มืดมาแล้วอือคืออือคือจ้า เดี๋ยวสาวตาดำย่างไปหาเด็ดเอาใบมะกรูดเมื่อใส่ต้มอึ่งไว้อันเฮ็ดอันเข้าตู้เย็นไว้ก่อนจ้า เพราะว่าเอาเมื่อมื้อนั้นก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยส่วนเบาละนี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดอันนั้นเพิ่นอยู่ บ่ฮู้ว่าสิแล้วทันผลอยู่บ่ เดี๋ยวไปเด็ดเอาใบมะกรูดก่อน โอ้ยว่าพากันขึ้นมาเฮ็ดเวียก ขึ้นมาแล้วเพราะว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเพราะว่าผ้ากระดังอยู่เทิมเทิมบัดทีนี้เดี๋ยวถ้าลุ้นกันมื้อแลงพุ่นล่ะจ้าว่าฝนสิตกอีหลีอยู่บ่ โอ้โหย ใบมะกรูดก็กำลังปลงใหม่เบิ่งผู้ ว่าแต่จักมีแมงพี่สังมาเจาะมากัดเป็นกระป๋องกระแปง มือกลับลาวเดี๋ยวสาวตาดำจะเอามีดขึ้นมาตัดเอาอยู่เพราะว่าอยู่บ้านสาวตาดำนะประมาณสี่หายอดนี่ล่ะขายกำละสิบพันพุ่นเด้อบ่ได้ถึกๆเด้ อีกอย่างเบี้ยตัวที่เขาเจ้าเพาะขายให้นะกะเป็นเบี้ยน้อยๆต้นมะกรูดนะบ่ได้มีอันคืออยู่พี่อยู่พี่นะต้นบักใหญ่เขาเจ้าเพาะขายก็ได้สาวตาดำซื้อเมื่อให้แม่ปลูกแล้วล่ะช่วงกลับลาวรอบก่อนนะแต่ว่ายังยังบ่ให้เพิ่นเก็บกิน ต้องถ่าให้เป็นต้นใหญ่ก่อนจึงค่อยเบ็ดอันไปใส่อันขัวใส่พี่สังได้ เดี๋ยวเมื่อเรามาตัดเอาเมื่อใส่อบเป็ดแซ่บคืออย่างนี้เด้อหอมทวนทวน หอมจ้ะ เสียดายสาวตาดำบ่ได้ถือเสียมมานำ คันถือเสียมมานำสาวตาดำว่าอยากไปแวะเบิ่งหน่อไม้ไผ่บ้านก็ที่สาวตาดำเคยมาหารอบก่อน แต่ว่าบ่ได้ถือเสียมมาเลยจ้ะเบิ่งผู้ ไปบ่เป็นหยังไว้มื้อหน้าพู้นละจั่งสิถือเสียมมาแล้วก็จั่งสิมาเลาะหาเบิ่ง สิไปบัดนี้ก็สิได้ชวนบ่าวรันนี่ลงนอนนาแล้วล่ะเพราะว่าครึ้มฝนมาสาวตาดำต้องกลับเมื่อหาเมี้ยนเสื้อผ้าเด้เพราะว่ามื้อวานนี้ซักเสื้อผ้าแล้วก็ยังบ่ทันพับเข้ากล่องจ้ะคันปะไว้ก็บ่ได้อีก ฝนตกมันสิเปียก ไปไปฝนมาแล้วสาวตาดำฟ้าวเมื่อไว้เสื้อผ้าเด้
อ้าวกลับแล้วป่ะ
กลับจ้า
วันนี้คิดว่าจะเอารถไถขึ้นมาตอนเย็นพุ่นละ
โอ้
ว่าจะไปขนสังกะสีไว้ตรงนี้
จ้า
กลัวไปขึ้นที่สนิมแต่ว่าตอนนี้นะ ขนมามาได้ ต้องไปเอารถไถมาก่อน ไปไปว่ากัน ฝนมาแล้ว ฝนไล่งานอีกแล้วครับวันนี้
ตอนกลับกะจักหุบจักหอบเด้อเบิ่งพุ่น <laughs> กระถังก็บ่แม่นกระถังอิหยังดอกจ้ะกระถังน้ำแข็งเพราะว่าอากาศร้อนขาดบ่ได้เลยน้ำแข็ง
ตรงมาถล่มนะ ต้องไปเอารถไถมาขนดีกว่า
จ้ะ
รถเข็นบรินี่ล้อมันน้อยเมื่อวานนี้เอ่อเข็นไปสิบรอบแล้วโอ้โหเกือบเป็นลม เอารถไถมาขนดีกว่า
<laughs>
ไปตอนบ่ายไปแล้ว
โอ้โห ฝนสิลัดทางเฮาอยู่บ่น้อ เบิ่งปู่
โอ้โห เป็นพายุบอก
พายุลมแท้ๆโลดคือมาโงนสีดำคักแท้ล่ะ
พายุคือมาตอนกลางวันเนาะบัดนี้
<laughs> มาฮอดนอนนาแล้วจ้ากอฟฟี่มานี่แล้ว แล้วแล้ว กอฟฟี่มาให้แม่แล้ว ตอนนี้ก็ลมพัดมาวงวงเด้อจ้า เป็นตาตกอีหลีอยู่ดอก ผู้ ผ้าดังคึมคึม เร็ว มาแต่ไทยหึเอฟซี่มาแต่ไทยกินนมหรือยังลูกกินขนมหรือยัง แล้วแม่ตุ้ยต้องแต่งงองแงงมานี่แล้ว อุ้ยจังซี่ล่ะมาแต่น้าเมื่อยๆกับลูกๆแลนหลับ มาเร็วอันนี้งองแงงอันนี้งองแงง <laughs> ง้องแงงอันนี้ใส่น้องไปใส่ลาเต้ไปใส่ลาเต้กับยายลีไปใส่นี่แม่ตุ้ยมานี่มาแม่ตุ้ยกินข้าวหรือยังหึ กินข้าวหรือยัง แม่น่าจะเกลือเขาแล้วล่ะจ้าปู่เพราะว่าเห็นแม่อยู่อันหลังกระท่อมพุละพากันนอนอันเย็นอยู่กับพ่อ แม่ตุ้ยนี่แม่ตุ้มตุ้ยลาเต้ลาเต้กินนมหรือยังมานี่ได้แม่เอานมให้กินแล้ว มาเร็วเร็วเร็วใครจะกินขนมมาเร็ว อันนี้ต้องให้ทีละน้อยเด้จ้าให้หลายกะย่านลูกกินบ่หมด อ้าวกินเลย กินน้ำการเด้อเอาไง กินอยู่บ่ลาเต้กินอยู่บ่มานี่เอานี่ เล่นลาเต้เลย ลาเต้บ่ได้คอยให้อีแม่อุ้มซุมื้อนี่นะ ใหญ่มาพันแทงขี่รักคัก เขาบ่สนใจมานี่มาหาอีแม่ก่อนอีแม่อยากจับ <laughs> ลาเต้ใส่แว่นตาขี่ดื้อคักเบิ่งจ้าหน้าตาเพิ่น <laughs> ไป กินนมแล้ว พี่กินนมพี่แล้ว แล้วแล้ว แซ่บอยู่บ่ หืม แซ่บบ่แม่ตุ้ย คอฟฟี่แซ่บบ่ อึบ เอาราวตากผ้าเขาเมียนก่อนจ้า อุ้ย ตัวใดตกบัดที่นี่ ทางเทิงก็ทำความสะอาดพอทางเทิงเด้ออันน่ะแม่นอุปกรณ์ถ่ายทำเพิ่นเพิ่นจะเป็นคนเก็บเมียนเองเพราะว่าเวลาใส่เพิ่นจะบ่ได้ถามคนอื่นเพิ่นจะได้ถามเจ้าของอย่างเดียวเบิกผู้เต็มเลยห้องนี่เนาะคืออุปกรณ์ถ่ายทำของเพิ่น
ตอนนี้ทำงานนอกบ้านบ่ได้ครับผมฟ้าร้องหนักมาก
<laughs>
อีกสักหน่อยฝนตกแน่นอน
จ้า
ก็เลยมาเก็บของที่บ้านก่อนครับ
เก็บเลย
ตั้งแต่วันนี้หรือฝาออกนะยังผมมีเวลาเก็บของเลยนะครับ พอวันนั้นนะรื้อฝาปุ๊บแล้วก็ช่างไปพาไปรื้อบ้านหลังแรกแล้วก็รื้อบ้านหลังที่สองแล้วก็ยังไม่มีเวลามาเก็บอยู่นะครับ
จ้า เก็บเลยเก็บเลย
เอาวันนี้ล่ะ นี่
ฮะ
ดอกทานตะวันนี่
ป้าผู้ใดมาเสื่องไว้อยู่นี่บ่แม่นหนูเอาไปกินหมดแล้วบ่นี่หึ
เอาถุงมือนี่ลืมนี่
โอ้ พูนมีหอดถุงมือสตดำก็ลืมเก่งปานผู้เฒ่า <laughs> หมดแล้วบ่
อันนี้จะทำกล่องเครื่องครัว
จ้า
อุปกรณ์ของใช้ต้องกล่องสีเขียวเด้อ
เอาเพิร์ดมาเขียนไว้ด้วยล่ะ
สีเขียวมามากกับนี้เนาะ
ผู้
หมดอายุอยู่บอก
บ่แม่นหมดอายุแล้วบ่นี่
ไปดูที่ไหน
ต้มยำต้มยำกุ้งอย่างดี
ของใช้ นี่ใครบอกผงชูรสหมดนี่ยังอยู่นี่
<laughs>
ผงชูรสกันยัง
ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วเด้อจ้า แต่บ่ฮู้ว่าจะตกแฮงอยู่บ่พอดีแต่ยุบยุบแยบแยบ